เจ้าตัวถามเจ้าข่อยบ่ฮู้
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิมาสอบถามประวัติความเป็นมาของตระกูล ตระกูล
นิยม
นิยม ตระกูลสวัสดิ์ศรี
ตระกูล
ตระกูลสิ้นโศกนะ ว่าเป็นมาจั่งใดนะโดยมี อ่า คุณแม่คุณแม่
แม่ใหญ่ หนูเหลี่ยม
อ่าคุณแม่หนูเหลี่ยม นามสกุลเดิมแล้วนิยมนะ
สวัสสี
นามสกุลใหม่แล้วก็ตามสามี ก็
สวัสสี
สวัสดิ์ศรีนะ เดี๋ยวจะสอบถามเป็น
ครับครับเขาเล่นของเล่น
เป็น ขันเป็นขันเป็นตอนไป อ่าแม่ไอ้ แม่ยายก้อนแม่ยายก้อนแล้ว
กันนั่นสิ้น
มาจะใส
สิ้นโศกเขาก็อยู่บ้านสำโฮง
อ่า
สำโฮงทง
คุยกับคุณพ่อหน่อยลูก
บ้านสมห้อง
เออแล้วบ่แล้วบ่ได้ว่าไปอยู่ไสเราว่าเดี๋ยวเกิดอยู่บ้านสำโฮง
สมห้องเป็นลูกแพรครับ
อ่า พ่อแม่เราก็อยู่บ้านสำโฮง
พ่อแม่เราซื้อหยัง
พ่อแม่ซื้อหยัง
ฮะ
พ่อเราซื้อหยัง
พ่อแม่แล้ว
พ่อก็ยังว่าคันธนามสิ้นโศก
แม่เล่าเด้
อันนั้น
แม่ทุ่ม
แม่ทุ่ม
เออ
นามสกุล เก่าบ่ฮู้
แล้วเราเคยเว้าให้เจ้าฟังบ่ว่าพ่อแม่เรามาจากไสแม่ใหญ่
บ่บ่ได้เว้ามีแต่ว่ากูเกิดอยู่บ้านโฮงมาแต่
อืม
อันพ่อใหญ่เนี่ย เราไปค้าขายไปพ้อเลาอยู่บ้านสำโฮง
อืม
โอ้พ่อใหญ่หมานี่บ่
ย่างไปไดแต่ก่อนน่ะเดี๋ยวอยู่เอออยู่บ้านดู
พ่อใหญ่หมา
เราไปค้าขายไปพ้อ
พ่อใหญ่หมาอยู่ไสบ้านพ่อใหญ่หมา
อยู่บ้านดูบ้านดูใหญ่เออ
อยู่บ้านดูบ้านดูใหญ่
เออ
แล้วเราบอกว่าเราเป็นลูกไผบ่
เราบอกอยู่พ่อเราชื่อที่แต่ว่าแม่เราชื่อ ชื่อจั่งใดชื่อบางโอ้เอิ้นชื่อชื่อทุ่มว่าซั่นบ่ ชื่อทุ่มมี
อ๋อซื้อทุ่ม
แม่เราชื่อทุ่มมี
ซื้อทุ่มมี
โอ้
เออ
อืม
นามสกุลนิยมมากันน้องสาวเราก็ชื่อย่าบาง
อ๋อ
ย่าบับแม่บักสร้าง
อ๋อ
เออ
เออ
พี่น้องเรา
แม่บอก
อืม
เรา
แม่พ่อใหญ่สร้าง
สร้างมาอยู่บ้านเสือก
เออย่าบางน่ะก็เป็นนั่น
อืม
เอา เอาลูกย่าบับไปเลี้ยงอัน
อ่า
อันนั้น เอาหยังเอาหยังเนาะเราเราตายอยู่บัด
เขาเล่นบ่
เราเป็นพิษปอบเอาหยังเนาะ
พ่อใหญ่เล่นบ่
บ่อยู่บัดแม่ยะอยู่แปะยาอีอี
ข่อยมาสิฮู้
อีอีไหมแหม
บ่ฮู้ดอก
เฒ่าอีหยังเนาะกูลืมชื่อแล้ว
อืม
พี่ชายบักสร้าง เราเป็นผีปอบอยู่บัด หนองขี้นก
บ่
เราไปเลี้ยงย่าบาง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ย่าบางน่ะบ่มีลูก บ่มีลูกเด้ย่าบาง
อืม
แล้วบ่ได้เป็นปอดอกเขาเรียนของ
อ๋อ เขาเล่นของเล่นของ
ของภาษาเขาอย่าไปวางสัน
อืมเออ
นั่นล่ะเขาเป็นปอบ
เออ
แน่
เขาเลี้ยงของ
อืม เออเขาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
พี่ชายใหญ่บักสร้าง
เออ
แม่มันอยู่บัดเสียยังมันตายเด้แม่บักสร้าง
อ
แม่บักสืร้างนั่นแต่ว่าแม่ใหญ่มันตายแล้ว
ม อืม ไม่ตาย
ย่าบับ แม่บักสร้างย่าแม่ใหญ่บักสร้างแม่ย่าบับ
อืม แปลว่าตระกูลของเจ้าเนี่ยมาจากบ้านสมโฮง
เออ
กับบ้านดู
เออมาอยู่บันดูนามสกุลบันดูนี่เขาบอกเห็นบ่น่ะ
เออ
เขาบอกรุ่นบักกัน
อืม
อีหยังบักแก้วนี่นามสกุลเดียวกัน
อ่า อ๋อ นับ
มาจากบันดูใหญ่เด้นี่เท่านี้
อ๋อ
เขามาคั่ว
นามนามสกุลพ่อใหญ่หมาคือนามสกุลนิยม
เออ
มาจากบันดู
นามสกุลนิยม
เราไปค้าขายเลยไปเจอไม่ใช่ก้อน
เออแล้วไปค้าขายไปพ่ออีแม่แล้ววะ
ไปเจอบันสำโฮง ห่างกันเป็นสิบศพสิบกว่ากิโลหมดเลยน่ะ
โอ้ยย่างเอาเด้แต่ก่อนมันไม่รถมีเรื่องไม่ทางเห็นบอกไม่ทางย่าง
เออ เออ
ทางมัน ทางคนย่างไม่
ทางคนยางทางคนงาน
มามันทาง
ทางผีก็เอิ้นทางผี
อ่า
เออ อืม เออพ่อใหญ่เล็กพ่อใหญ่เล็กอยู่ไสบ้านพ่อใหญ่เล็กบ้านเราอยู่ไส
อ้าวพ่อใหญ่เหล็กก็อยู่บ้านข้างน้อยตัวแต่มา เจ้ามาแต่ไสบุนี่แม่เราบ่ฮู้คือกันเด้อ
ทางน้อย ญาติพี่น้องอยู่แถวบ้านแต้บ่
เอออยู่บ้านแต่ พอพอพอเราอยู่บ้านแต่แต่แม่เราอยู่ไสกูก็บ่ฮู้คือกันเด้อ
อืม แม่ ยามนบ่ยามน
ยามนยามิงแม่เราเป็นยามิง
ยามิง
เออ ผู้หาไว้มาน้องสาวเพิ่นยาท่า
อ่าปู่หาอยู่บ้านพลไว้
เออตายแล้ว
นามนามสกุลเก่าแล้วหยังยามน
ผู้เออ พวกนี้นามสกุล ไสล่ะเขานามสกุลนี่หยังบุนี่กูก็บ่ได้ บ่ฮู้คือกันเด้อ ก็บ่ได้ถามเรา
อืม อ๋
อืม
อ อืม
นี่แต่พ่อมึงเป็นนามสกุล คนสวัสดีคนอยู่บ้านแต่นี้มาคั่วอยู่ที่หลาย
มาคั่วอยู่บ้านน้อยบ้าน
เออ
บ้านข้างน้อย
เออแล้วอยู่บ้านข้างนอก
ข้างน้อยโนนสูง
เออ
ขยับมาโนนสูง
เหมือนตัวน้อยแล้วกับ แม่ตายแล้วก็มาอยู่บ้านโนนสูง
อืม
พาผัวพาหยังมาตายอยู่บ้านโนนสูงก็
อืม
มาซื้อที่อยู่ ซื้อที่จักพันบ่พันหนึ่งมันแต่ไรบ่รอเฮียน
อืม
อันนั้น เขาขายให้อาดวงตัว
เอาไอ้
อีแหวนอีแหวนซื้อไว้
ปู ปูหาเนี่ยเป็นเป็นญาติฝ่ายไผ
ไอ้น้องชายแล้วติ
ต้องใช้ยายม่น
ชายแม่
ย่ามนบ่
เออ
ใช้ยายม่น
น้องชายเนี่ยมัน
ยายม่นแต่ก่อนเป็นคนบ้านไหนยายม่น
น้องชายเพราะว่ายามนเนี่ยเป็นน้องเป็น น้องมันเป็นอันพี่ยิ่งผู้จัน
นามสกุลเก่าแล้วหยัง ฮู้บ่
กูก็บ่ฮู้กันแต่กี้กูก็จำได้อยู่กูก็หลง
บ่ฮู้ เอาแล้วปู่หานามสกุลหยัง
ก็คือกันเด้อกูก็จำบ่ได้นะบัก บักหมานนามสกุลหยังบ่บักหมานบักหมานบักว่านบักหมานยังอยู่เด้
เออมันพ้นละไว้
เออยังอยู่บักพอละไว้
ยังอยู่ จะบ่ฮู้นามสกุล